Joined your channel.
ชื่อเก่ามันชื่ออะไร
เฮ้ยอะไรอะเข้ามาแล้วอัดเสียงเหรอ
Server group assigned.
ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งสิ้นไอสัตว์
เขาอัดเสียงทำไมอะ
เออ แอดเขียวชื่ออะไรวะชื่อเก่ามันอะ ไม่น่า ใช่ดีเซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟเซิร์ฟคูลี่มันชื่อนั้น ไม่มีอะไรเลยกิกูจะบอกให้อีเนี่ยไม่มีอะไรเลย เลียทุกกิวไอสัตว์ ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงเท่เหรอวะไฮอีอีเอ็ม ขนาดอีมี่เพื่อนมึงมึงยังนินทาเลย เอาน้ำสาอะไรฮะ ไอสัตว์เป็นเพื่อนเหี้ยภาษาเป็นเพื่อนภาษากันทำเหี้ยอะไรฮะฮะดังทำยังไอสัตว์เก็บเงินไว้ทำหีเทียมมึงอะไว้ทำหน้าดีกว่าไหม ไอ้เหี้ย ฮะ มีคุยดีๆไม่ชอบไอสัตว์ไปขอตังพ่อตังแม่ทำหี มึงภูมิใจมากเลยดิฮะเป็นไงดีมดี้ก็ทิ้งมึงแล้วเป็นไง ชีวิตมีเหี้ยอะไรบ้างไอสัตว์บัดซบ ไม่มีใครเอาไอสัตว์ มึงเงียนมากใช่ปะฮะที่จะต้องเอาเงินมาไล่แจกคนในแลนด์อ่ะมึงเงียนมากมึงก็เอาคีย์บอร์ดแยงหีตัวเองไอสัตว์ แน่นอนกูเก่ง หรือมึงจะกิวชนกิวกับกูฮะอีกิวเลีย ไอสัตว์ แล้วรู้ไว้ด้วยนะกูกับพวกไอเทนอ่ะเพื่อนกันไอ้เหี้ย พวกกูไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้ามาถึง ที เอส มึงมาช่วยกูหน่อยมึงมาช่วยกูหน่อยไม่มีไอสัตว์ นั่นไม่ใช่พวกคำพูดของพวกกู เข้าใจปะ เอออีเหี้ยไม่ใช่มึงโอ้โหกูได้ข่าวมันมาทั้งเซิร์ฟไอสัตว์ขนมันเลียมาทั้งเซิร์ฟรู้จะเลียควยเลียด่างเลียยันซอกขนตูดอะมึงอะ ได้ทุกอย่างอีกระเทยถ้ามึงอยากเจอกูมึงก็มาได้นะบ้านกูอย่างเดี๋ยวกูจะบอกให้เข้าใจปะเออขนาดอีมี่ยังไม่กล้าที่อยู่กูเลยมึงเป็นใครฮะ อีกระเทยภูทรมึงเป็นใคร ก็เรื่องของมึงแต่อย่ามาด่ากู เพราะกูก็ไม่ได้ไม่เคยอะไรกับมึง เข้าใจปะกูไม่รู้จักมึงด้วย แค่มึงเคยมาเล่นในกิลกูเท่านั้น ไอ้สัตว์อย่ามาโคงด่าอย่าปัญญาอ่อนเข้าใจปะ เหี้ยมึงแค่สองมึงแค่สองตีแต่กูอะสี่ตีกิวเดียวด้วย เดี๋ยวถอนพันให้ ไอ้สัตว์ถ้าอยากเจอกิวก็เทยมึงไอ้เหี้ยเอาควยโยนเคซี่เขาตายหมดแล้วไอ้สัตว์ เคยเจอปะ เหี้ยกระเทยแพ้ควยแบบมึงอะ แหมปากดีสัตว์มึงมึงมานี่ถ้าไม่ติดหน้ามึงเหี้ยนะเจ็ดนิ้วนี่นี่ฟาดปากมึงแน่ เข้าใจปะแต่นี่หน้ามึงเหี้ยเอาไปแล้วน้ำมันไม่ไหลออกมาเข้าใจปะไอ้สัตว์ จำไว้นะจะด่ากับกูอ่ะเหี้ยสมองต้องมีความคิดนิดนึงกูระดับพรีเมียมสมองอะเวลาจะด่าคนน่ะ ตีซีแม่มึงไอ้เหี้ยงเป็นใครฮะไอ้สัตว์พ่อเป็นนายอำเภอเหรอ ฮะ หรือแม่งเป็นญาตินายกอีปู ฮะอีกระเทยอีกระเทยภูทรอีสัตว์ ไอ้เหี้ยทำมันกูเห็นโข่งด่านู่นนี่เขานี่ถึงกูจะโข่งด่านะเว้ยแต่กูมีประสิทธิภาพใช่ป่ะกูมีจำนวนคน ที่สามารถจะช่วยใครก็ได้ไม่ใช่มึงเหี้ยกิวก็แตก ชีวิตล่อนเล่ บูลลี่แม่มึงไอสัตว์ฮะ เอาเย็ดหยีแม่มึงไงเยลลี่อ่ะไอสัตว์แปดแปดมึงได้เล่นเหรอฮะมึงได้เล่นเหรอกูเห็นไปยืนเชียร์เขาอยู่ไอสัตว์เป็นปอมเชียร์เชียร์ลีดเดอร์อยู่ข้างข้างสนามอ่ะตลาดสองอ่ะไอสัตว์ไม่ได้มีบทบาทเหี้ยอะไรเลย มึงคิดว่าตี้มึงเก่งมากเลยดิฮะ นี่มาลงนี่กูคุยกูกูพวกกูกลัวเนี่ยฮะขนาดพวกกูเนี่ยนะหกตี้พวกกูก็สู้ไม่ได้สัตว์พวกกูสามตี้อ่ะมึงเข้าใจปะ วอมีสมองไอ้เหี้ยไม่ได้เหมือนมึงไปขนแม่งมาหมดไอ้สัตว์นู่นน่ะขนตั้งแต่เชียงใหม่ลงใต้ไอ้สัตว์อยากชนะเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยมึงไปถามด้วยนะว่าเวลากูสั่งวอเป็นยังไง เข้าใจปะเออแล้วไปดูดิเนี่ยหน้าเว็บอะใครได้บ้าน เออกูให้มึงไปไปหาไปหาไปไปไปเลียอีน้องไว้ของมึงด้วยไปเลียเลย รีบๆเลยกูเห็นว่ามาเลียต้องนานแล้วนี่ก่อนจะหนีมานี่ก่อนจะหนีมาทางโน้นนี่รีบรีบไปหาแล้วนี่ รีบจะหนีไปแล้วนี่ แต่มึงไม่ต้องห่วงหรอกกูมีทั้งสู้ซ่าไอ้สัตว์ เยอะเหมือนกันเครือกูอะ ลูกน้องมึงก็เรื่องของมึงลูกน้องมึงตอนนี้ก็กำลังแย่เหมือนกัน เออชีวิตกำลังไปไม่รอด เออโดนอยู่นะ ลูกน้องมึงอะ มึงลงเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรหรอกสองตี้ของมึงอะไอสัตว์กูตี้เดียวพอ เข้าใจปะ เออ <laughs> รู้ไว้ด้วยว่ากูอะ ไม่ได้ดังอะไรหรอกใช่ปะแต่แต่ทำแต่ดันให้กูดังกันเองอะเออทุกวันนี้ก็เบื่อมากเลยไปเล่นแลนเนี่ยเดินแจกลายเซ็นเบื่อปากกาหมึกหมดอะ มึงไม่ได้ดังหรอกอีกระเทยกูยังไม่รู้จักมึงเลยตอนกูเล่นแลนแวนนะกูรู้ว่ามึงแค่มึงอะเป็นขี้ข้ากูเข้าใจปะ อยู่ในกิวกูอีสัตว์แหมเข้ามาทำทำอวดรวยไปจงไปเจ๊มึงมาแทนตัวเองเจ๊งเป็นใครฮะ มึงมาแทนตัวเองเจ๊อะมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอฮะไม่ใช่อีสัตว์ ใช่ป่ะข้องใจมามาบ้านกูนี่เดี๋ยวกูจะเอารูโนเกียลูเมียตบหน้าดิสัตว์ ให้หายกระเทยหน้าบวมเลยเหี้ย เห็นหรือยังคลิปที่ที่ที่พิกกี้เขาด่ามึงอะ รู้หรือยังนะว่ามีคนด่าน่ะถึงขั้นเนี่ยทำคลิปด่าเนี่ยเขาเกลียดมึงแค่ไหนอีสัตว์ ตุ๊ดพ่อตุ๊ดแม่มึงอะไอ้เหี้ย หัดหัดส่องในเฟซกูมั่งนะว่ากูอะ หัวเกรียนหรือเปล่าหรือว่ากูมีนมมีนมใส่วงใส่วิกเปล่าไอสัตว์มึงหัดดูเย็ดแม่ ใช่ปะ มึงอย่าแบบว่าเฮ้ยตุ๊ดกระเทยกูไม่ได้เป็นเพศแบบมึงเข้าใจปะกูสูงกว่ามึง เข้าใจปะกูไม่ได้เป็นกระเทยที่เอาเงินไล่ไล่เลี้ยงคนนู้นคนนี้ชีวิตของมึงก็มีแค่คนเข้ามาหลอกแดกเข้าใจปะไม่มีใครเอามึงจริงหรอก เข้าใจปะอีกระเทยต่ำซาม อีกระเทยอีกระเทยพื้นพื้นพื้นนรกอีสัตว์อีกระเทยยมทูตไม่ยอมรับเข้าใจปะ อย่างมึงอะต้องใจนะแยมมึงมาเลยขนาดอีมี่ยังไม่กล้าให้ที่อยู่พวกกูเลย มึงเป็นใคร ฮะ ยีไปกระทืบแล้วอัดคลิปให้ด้วยไอ้สัตว์ ไม่ได้เก่งแต่ปากนะบอกไว้ก่อนอย่าปรีให้มากนะมาโข่งด่ากูเนี่ย มึงพิมพ์ที่อยู่ออกมาสิ เออพิมพ์ที่อยู่มึงมา พิมพ์ ตรงไหนไอ้สัตว์เอาให้ละเอียดนะเบอร์มึงด้วยเออมาดิ เดี๋ยวกูไปเลยกูไม่วอด้วย
ไม่ยังไม่มีเลย
สัตว์ คือนึงเข้ามาหาหาไอ้เทน โดนเขาด่าเนี่ยมึงดูที่คนเกลียดมึงเท่าไหร่ไอ้สัตว์ อย่ามาเปรียบเทียบกับกู คนละชั้นไอ้สัตว์คนรู้จักรู้จักนิสัยกูเป็นยังไงอะรู้จักกูดีพวกกูระดับสี่ห้าปีไม่ใช่มึง เหี้ย
เด็กเด็กเมื่อวันซืน
อีกระเทยไอ้สัตว์หน้าตากูยังไม่เห็นไม่ด่ากูเป็นตรงเป็นตุ๊ด เย็ดแม่ แสดงว่ามึงก็ไม่ใช่เจแอมมาดิ
User was moved to your channel.
เหรอ ก็ใช้ชื่อเขาหรือยังไงกูด่าหมด กูด่าหมดอืม มึงจะเป็นใครกูด่าหมดอีกระเทยมี่กูก็ด่าอีกระเทยเนี่ยบวชแล้วก็บวชแล้วก็แล้วอะไรก็แล้วเออมึงจะแอมมี่อะไรอีแอมมันก็ต้องเปิดไมค์ดิเอออีสัตว์ อีแทนตัวเองว่าเจ๊อ่ะเออ อีสัตว์
โอ้เอาพิมพ์เสนไปได้กับเกลืออีก
ทำซะน่ากลัวเลยแหมมาลงสองตี้กูถามมาดิมึงมีเหี้ยอะไรน่ากลัวฮะ ที่บวยบวยกูยังสู้จนเนี่ย เนี่ยมีกินแค่เนี้ย วันนี้ก็ได้คืนอีกแล้วบ้าน เสียไปบ้านเดียวเองอะ เสียไปวันเดียวเองอะวันเดียวเองได้อีกแล้วอะ สมองอะใช่ปะ ระดับพรีเมียม มึงอะอย่าปากดีให้มากไอสัตว์ จากกูจะไม่ด่าใครอะกูจะด่ามึงอะมึงก็น่าจะรู้จักกูดีนะว่าเวลากูด่าคนกูด่ายังไง และเรื่องโข่งนี่อย่าคิดว่าจะได้ชัยจากกูนะไม่มีทาง กูมือหนึ่งคีย์บอร์ดใช่ปะ เสิร์ฟอาหารพ่อมึงอะปัจจุบันนะแอนิเมชันเข้าใจปะแอนิเมชัน เริ่มโง่เข้าใจปะ อาชีพนั้นน่ะกูทำตอนที่สมัยกูส่งพ่อแม่มึงอะเพื่อให้มึงเอาเงินมาเลี้ยงมึงเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยกูละ
เข้าใจไหม เออไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงแล้วมึงรวยมึงทำเหี้ยอะไรได้อะ ฮะมึงรวยแล้วมึงทำอะไรได้เอาเงินเอาเงินไล่แจกเขาเฮ้ยเดี๋ยวกูให้สองพันนะเออแยกพันอย่างนี้เหรอ นี่คือสมองคนรวยเหรอ
อ่า
ใช่
เออทำไมเขาไม่เปิดไมค์เนี่ย
เหี้ย อัดเสียงไปเลยเนี่ยเอาไปลง YouTube เลยเนี่ยอ่ะกู
ไม่หนุกเลย
เปิดไมค์ให้ด้วย
Talk power granted.
อัดไปเลยไปลง YouTube เรียบร้อยเลย เต็มที่ กูไม่แคร์อยู่แล้วทำไมอ่ะเพลงกูยังอัดลงกันเลยพวกร้องเพลงลง YouTube กันอ่ะ พวกกูคือแบบไม่ดาราก็กึ่งดารามึงเข้าใจเปล่าอีกระเทย
ซุปตา
เอออีสัตว์ เนี่ยพวกกูรู้จักกันหมดอ่ะบ้านอยู่ใกล้กันหมดอ่ะ มึงอะใคร มึงอะใครฮะ เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูให้ไอ้บอลเอาเอาเบียร์เบียร์ที่งานงานที่ลานเบียร์ตีหน้ามึงด้วยสัตว์ขวดเบียร์ ฮะ มึงก็บอกอีที่อยู่อีเจแอมมาเลยแล้วเดี๋ยวดูว่ากูไปหรือเปล่าขนาดอีมี่ยังไม่กล้าให้กูเลย เบียร์ไปตบเนี่ยเจ้าของร้านบริษัท เออ อ๋อนี่ไม่ใช่ เจ เอ็ม นี่หว่าโถขี้ข้า เจ เอ็ม นี่หว่าแหมกูบอกแล้วอี เจ เอ็ม อ่ะมันคุยกับกูอ่ะดีที่ ที เอส ดี ซี อ่ะเออที่หลังมึงไม่ใช่ เจ เอ็ม อ่ะมึงไม่ต้องใช่ปะมึงจะอัดเสียงไปบอกไปบอกเลย เออ
เอออัดไปดิให้มันอัดไปเลย
อัดไปเลยเนี่ยอัดไป
Buddy in your channel timed out.
เลย
Buddy entered your channel.
อยากอยากไอ้นี้เปล่าอยากดังหรือเปล่า
ใช่อยากทำแบบให้เขาทะเลาะกันใช่ปะไม่ไม่ไม่ อีเจ
Buddy
เอ็ม อ่ะ มันเปิดไมค์เว้ยเออ อี เจ เอ็ม มันเปิดไมค์เว้ยวันนั้นเขาคุยกับกูอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็แค่เออน้องไอซ์น่ารักดีนู่นนี่เออมันพูดอย่างนี้เว้ย เออ
อ๋อ
แต่ถ้ามึงจะเอาคลิปไป
แต่นี่ อ๋อนี่ตัวปลอมว่างั้น
เออจะทำให้ทะเลาะกันเหรอ โอ้ยเชิญเลยเพราะว่าเพราะว่าพวกกูไม่ได้กลัวอะไรเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่อยาก อยากอยากดังไง <laughs> เกาะขาเกาะขาเขาเรียกว่าเกาะขาอยากดัง
ตัวจริงก็เปิดไมค์ดิเออตัวจริงก็เปิดไมค์ อัดเสียงอัดเสียงไม่เปิดด้วยนะอัดเสียงไม่เปิดเลยด้วย เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วยจริงๆเออ
เฮ้ยไอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องอยากอยากฟังเสียงอ่ะไม่เคยได้ยินอ่ะ
เปิดไมค์หน่อยครับ
ใช่หรอกเพราะวันนั้นเมื่อเมื่อไม่กี่วัน อี เจ เอ็ม มันเข้ามาอยู่ใน ที เอส ดี ซี
เฮ้ยที่อัดเสียงไว้เนี่ยกรุณาเอาลง YouTube ด้วยนะอยากฟังว่ะ
<laughs> คนที่ลงไปอ่ะพี่จะด่ามึงทั้งนั้นน่ะเออ ถึงมึงจะไปไปบ่อย
เฮ้ยแล้วแล้วอย่าลืมด้วยนะว่า ไม่ไม่ทำ title ด้วยแล้วกันทำ title ด้วยทำ title ด้วยอยากเห็นว่า เจ เอ็ม เป็นคนทำอ่ะ
เออ
โอเคป่ะ โอเคป่ะ หรือว่ายังไง ไม่มี title ทำไม่ได้ทำไม่เป็นหรือว่าไงได้แค่อัดอย่างเดียว
มึงลงไปก็เท่านั้นน่ะมึงลงไปก็เท่านั้นน่ะเพราะกูด่ามึงไม่ใช่มึงด่ากูควายแม่มึงไอสัตว์มันเหี้ยอะไรฮะพ่อเป็นนักมวยไทยเหรอ ควายอะไร ฮะ
อ๋อน้ำว่าใจเห็นแม่บัวขาวเหรอวะ
ควายอะไร
บัวบัวขาวบัวขาว พ่อบัวขาว
กูเสือกอย่างเงี้ยมาเล่นกับกูไอเด็กเหี้ยไอสัตว์ ฮะ ก่อนที่ที่ที่เอาจะจะเอาที่อยู่กูอะเอาของมึงมา ใจไม่ต้องสั่นนั่งพิมพ์หน้าคอมคนเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะเฮียมันมันจะมาจริงปะวะเฮียกลัวว่ะ เฮ้ยมันมาแล้วกูจะทำไงดีวะไอ้สัตว์เอ้ยขาสั่นหมดแล้วเนี่ย เยี่ยวกระปิบหมดแล้วเนี่ย
เอามึงพิมพ์ดิมึงพิมพ์ดิที่อยู่มึงตรงไหนเนี่ยพวกกูบ้านใกล้กันหมดเลยเดี๋ยวไปกันยกตี้เลยสัตว์โดนเคตบมึงหน้าคอมอ่ะ
<laughs>
อ่ะพิมพ์มาดิ ไอสัตว์พิมพ์มาก่อนที่มึงจะหมดโอกาสเพราะนี่มึงกำลังบันทึกเสียงวินาทีทองของพวกกู ใช่ปะ
เออไอ้เนี่ยกำลังง่วงๆอยู่เลยใช่ไหมใช่ไหม
เสียง เสียงพวกผมมีค่านะครับเร็วๆฮะ
<laughs>
เดี๋ยวกูเวลแบบอ้าวเวลทำไมเนี่ยพวกกูอยู่บางพลัด ทานเจ็ดสิบเก้าพิมพ์ไปเลย
ไม่แล้วที่อยู่อ่ะ
ไม่แล้วไงกลัวไงโถยเหี้ยหืมอีอีเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็น เจ เอ็ม จริง เจ เอ็ม เขาจะให้ที่อยู่ทำไมวะ
ไม่ใช่แต่ว่าจะเหมือนจะจะอัดเสียงไปแบบว่าไปทำให้เขามาแบบโกรธอะไรเงี้ยเออแต่กูก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยถ้าทำให้เขาโกรธเพราะกูก็ไม่เคยมีปัญหากับเขาเออ แต่ถ้ามึงจะเป็นพวกแบบชอบยุแยงให้เขาทะเลาะกันอะ
ก็เอาง่ายอยากดัง อ๋อเอาง่ายๆ
ไปเชิญ
เห็นเห็นเห็นเรารวมคนได้ไงทีนี้แบบกิวกิวเขาแตกไงยัดแม่อยากให้เราเป็นกิวแตกบ้างไงแต่ขอโทษทีกิวกูไม่แตกอ่ะ ยากว่ะ ถึงจะเหลือน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ไม่แล้วอะยังไงอะครับที่อยู่รอแล้วเนี่ยผมง่วงแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ผมมีงานด้วย
เออ เออ
อ้าวก็บอกได้ที่อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ที่อยู่มึงอะ ที่อยู่มึงอะ
หายไปนี่ ไหวไหวไหวไป
เอ้ามาดิครับเร็ว
กูว่าเด็กแน่เลยไอ้เหี้ย
กลัวแล้วเนี่ยเย็นแม่
ไม่ร้านเกมก็ต้อง
เย็น
ๆโอ้ยเฮียอยู่เชียงใหม่เลยเหรอ
เออ
กูต้องนั่งเครื่องบินไปหามึงใช่ไหมเนี่ย
เออ
จริงเปล่ายังเดี๋ยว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  เจ เอ็ม อยู่เชียงใหม่เหรอ ฮะ ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอฮะคนอย่างเจ เอ็ม จะอยู่เชียงใหม่เหรอ โอ้ อ้างไงกูหลงกู
กลัวกลัวเวลาจะนั่งหามึงอ่ะ ไปนั่งดูตัวเหี้ยดีกว่าเพราะตัวเหี้ยก็หน้าเหมือนมึงอ่ะ เออ
ไหนไอเอาไอพีมาดิเดี๋ยวยิงแม่งเลย
ไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังคุยไม่หายสนุกเลย
นี่ หนูพี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าถ้าหนูยังเป็นแค่เด็กอะ จริงๆถ้าหนูยังเรียนหนังสืออะไรไม่จบอะหนูไม่ต้องห้าวหรอก เชื่อปะชีวิตหนูยังอีกไกลครับ จริง
<laughs>
พี่รู้เลยว่าการพิมพ์ที่หนูพิมพ์เนี่ยคือหนึ่งหนูไม่กล้าเปิดไมค์เพราะหนูรู้ว่าพวกว่าหนูคือเด็ก
เสียงเด็กไง
นั่นคือเด็ก การกระทำแบบนี้คือเด็กแล้วมาอัดเสียงอะไรเนี่ยคือ ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ต้องการอะไรน้องต้องการให้พื้นที่ในคอมของน้องมีเสียงพวกพี่ว่างั้น มันอาจจะ perfect ขึ้น
ไม่เขาจะเก็บ
หรือว่าเห็น
ได้
เขาจะเก็บไว้
ไอดอลไง
เฮ้ยอย่าบอกนะจะเก็บ
ไอดอลไอดอล
เสียง
เสียงพวกจะเก็บเสียงพวกกูไว้ไว้ไว้ชักว่าวอ่ะฮะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
ไอดอลไอดอลไอดอลไอ ควรค้างให้ฟังหน่อยเย็ดแม่
อ๋อ เสียงเสียงเสียงกูตุ๊ดเหรอ เออแต่กูร้องเพลงเพอนะเว้ย เพราะพ่อมึงอีกจะบอกให้
เฮ้ยไม่หรือเขาไอ้นี่เปล่าเขาเป็น เขาไม่ครบสามสิบสองหรือเปล่าเขาเป็นใบ้เปล่า
น่าจะเด็กอะดูแล้วด่าอยู่แค่เนี้ยกระจอกเหรอ จริงดิเออกระจอกพวกกูก็ได้บ้านคืนตลอดนะอืม ดูดิให้ไปวอหนึ่งแทนที่รักษา เสียก็มาอีกแล้ว <laughs> แล้ววันนี้
ไม่แล้วตก
บอกแล้ว
วอโน
ตกลงเขาเป็นใครเนี่ย
เขาก็เป็นเด็กเด็กในเครือของ เจ เอ็ม เนี่ยแหละเออแต่เหมือนกับว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเปิดไมค์คุยไงเขาเป็นแค่เด็กเบื้องล่าง เออ
เออใครอะครับคุณคุณคือใครอะครับ
มึงจะสองตีสี่ตีเฮียอะไรก็เรื่องของมึงเหอะอีมองโกเลียคุยเลยเนี่ย เดี๋ยวกูจะดึง อาร์ แซด มากระทืบกระทืบมึงด้วย รู้เพราะว่าว่ากันใน อาร์ แซด รู้จักกูพอสมควรเลยอะ แต่กูไม่ได้เล่นเซิร์ฟนั้นเท่านั้นเอง
อ๋ออาแซดเหรอ
ไม่ไม่คือเขาเอา อาร์ แซด ไปพันเว้ย
อ้าวเหรอมาดึงพวกกูไปพันซะอย่างนั้นนะ
เออเออ ดึงไปพันมึงไม่รู้อะไรเลยดีกว่า เปลี่ยนชื่อตัวละครยังทันนะลูฮีสีชมพูเนี่ย ก่อนที่พวกกูจะ
ถามอาแซดรู้จักกุฟฟี่ไหมครับ
ตายละจะมาหาพวกกูว่าเออกิวลงกิวเลีย กูสามารถถอนกิวชนกิวมึงก็เมื่อไหร่ก็ได้อะจริงๆจำนวนคนเท่ากันนี่เมื่อไหร่ก็ได้เลยอะ ที่ค่าดีซีอะไรอะ ถามดีซีดิ ว่าคำว่าที่ค่าไม่กับพวกกูอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเราคิดค่า ดี ซี จริงๆทำไม ดี ซี เขาใช้ ที เอส เราวะ
พวกผมมันไม่ได้เรียกว่าขี้ข้าครับเขาเรียกว่า
โอ้ ไม่มีอ่ะ
เพื่อนอ่ะเขารู้จักไหมคำว่าเพื่อนเป็นยังไงครับเพื่อนแท้มันไม่ใช่เพื่อนหลอกๆแบบพวกคุณอ่ะ
ที่เพื่อนในเกมนี้ แฮ็กได้ตลอด
เออ
อ้าว
เวลาใช่ไหม
แล้วและถ้าเรียกว่าเลียหลังว่าเลียอยากชนะอยากชนะใช่ปะ นี่มึงมาเวลเนี่ยมึงกำลังจะไปหายไว้เนี่ยมึงก็เลีย เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไว้แม่
แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ
ไม่แล้วคุณ
แล้วยังไงอ่ะ มึงได้เล่นเหรอ
คุณคุณได้ลงคุณได้เล่นอะไรด้วยเหรอคุณมาพูดอ่ะ
เออมึงก็ไม่ได้เล่นนะมึงก็ไม่ได้เล่นนะแต่เซิร์ฟนี้พวกกู win หลายรอบแล้วนะสามสามสี่สี่สองสองนู่นนี่เฮียอะไรก็ไม่รู้ชนะไปหมด เออ มึงก็ไม่เอามาดิ แล้วเรียกให้เข้าทีเอ็มนี้มาคุยกับกูด้วยแล้วกูจะดูดิว่าเด็กแบบมึงอ่ะบ้านอยู่แถวไหน เออ เนี่ยการพิมพ์กูรู้เลยเนี่ย ไม่เกินสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปด ประมาณนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่บอลให้ไม่เกินสิบหกอ่ะสิบห้าหัว
เออสิบหกสิบห้าด้วยจริงๆ
หัวใสๆเกรียนๆอ่ะ
จริงด้วย
ตบแบบนี้ดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดเย็ดแม่พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนี่หว่า ไม่ไปเหรอโรงเรียนหยุดเหรอ
เฮ้ยหยุดหยุดพรุ่งนี้มีสอบ
หยุดหยุดหยุดปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
เส้นสลึงยังไม่ขาดอ่ะห้าวไอสัตว์
อ๋อเดี๋ยวไปถ้าไปกรุงเทพกรุงเทพอันนี้นี่หว่าม็อบนี่หว่าเฮียไปโรงเรียนไม่ได้ม็อบปิดโรงเรียน
เออติดม็อบ
มึงเคยมึงเคย
<laughs> ม็อบปิดโรงเรียนเย็ดแม่
มึงเคยเราเตอร์ดับปะ แบบกูโดนนะเว้ยกูโดนยิงอ่ะเออ เราเราอะไร ยังพิมพ์ผิดเลยมึงไปชักวาวใส่หน้าแม่มึงเหอะ อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ชักวาวเหี้ยอะไรฮะไอสัตว์วาวน้ำอ่ะนะหน้าบ้านอ่ะนะวาวน้ำอ่ะนะ
กูไม่กลิว กูไอไออ่านดิกูไม่กลิว
ผมไม่คิวเน็ตกูเท่
เอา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 
กูมีเวลาให้
เอาไอ้เหี้ย
กลัวไง
มึง
เอามึนแล้วมึนแล้วมึนแล้วไอ้เหี้ย
กลัวกลัว
หนาวเอาหนาวเอาไอ้เหี้ยใส่อากาศหนาวไอ้มือสั่นมือสั่น
กลัวยังมือสั่นแล้วน่ะ อย่าทุบโต๊ะ
ใจสั่นแล้วไอ้เหี้ยพิมพ์
Talk power revoked. You were moved.
เหยียบมาอัดเสียง ยาอ่อน
เอาไปสู้ซ่าแล้วเว้ย
ไปละไปไกลละไม่รู้อันนั้นไม่รู้กูไม่ใช่กูไม่ใช่ซูซ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูซ่าซูซ่าพวกไหนชื่ออะไรครับผมเคยเล่นตัวอะไร ไหนไหน
มาดิมาดิวันไหนอ่ะวันไหนอ่ะแปดแปดอ่ะ
ซูซ่าตัว ไหนอ่ะตัวไหน
วันไหนอ่ะแปดแปดอ่ะวันไหนอ่ะวันไหนอ่ะวันไหน ขอเวลาอีกสามวันกูให้กูให้อาทิตย์นึงเลยไอสัตว์
โหยตี ตีมึงกูน้ำช็อกเวฟก็ตายแล้วมั้งไอสัตว์
ดูครับดูครับขอดูคลิปครับ
ดูคลิปดิเออไหนไหนที่ซูซ่า
ขอดูครับ
ไหนไหนไหนขอดูคลิปหน่อย เฮ้ยไม่ไม่เอานะเอาเอาคลิปของตัวเองนะไม่เอาคลิปของคนอื่นนะ
เด็กหมอเหี้ย
ไม่เอาคลิปของคนอื่นนะ เฮ้ย
แบบกูยิงเน็ตมันก่อน
เฮ้ยอย่าเอาเสียงกูไปออกสรยุทธ์นะเว้ยกูไม่ชอบไม่อยากดังไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวครับนี่อะไรเนี่ยคุณไปไหนแล้วเนี่ย
เอาซูซ่าอีกไอ้เหี้ยไปซูซ่า
อะไรวะ
ไม่ไม่ถ้าไปซูซ่าจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาคุยได้ไงถ้าเป็นซูซ่า
อ้าว อ้าวไม่วนกลับมาดีซีแล้วอ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยมีคนจ้างมาด่าเนี่ยมันจ้างเท่าไหร่วะ
อะไรวะ อะไรเขาวะ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแล้วมึงอัดเสียงกูปะเนี่ยแล้วมึงเอานี่ปะเนี่ยมึงเอาลง YouTube ปะกูอยากฟังว่ะ ว่าเสียงกูจะดีขนาดไหนเหี้ยนะ อย่าลืมเอาลงนะเว้ยเอาเอาลงไปปะเนี่ยเอาลงเป็นเปล่าเอาลงไม่เป็นบอกนะ ส่งคลิปมาไว้ในห้องนี้ก็ได้เดี๋ยวลงเอง
ไหนพีเอสไหนครับ ไปแล้วยิงนงยิงเน็ตอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้นี่กูอด
อย่าเสี่ยงเราอย่าเสี่ยงเราไม่เสี่ยง
เอ็มเอ็มนี่กูอดนอนเพื่อมันเลยเนี่ย
ใช่ยิงก็เท่านั้นแหละกูเน็ตทูไอสัตว์ลีก็หายแล้วเหี้ยโง่ไอควายสมองหมาไอสัตว์สมองมึงไอเหี้ยไปแดกกุ้งไอสัตว์สมองมึงได้มีจุกมีขี้เหมือนกุ้งอ่ะ เออ
ใจเย็นไอ้ใจเย็นเรา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราอย่าเป็นแรปกับไอ้พวกนี้
เขาเขานี่อยู่เขาพับทีเอสไปขอทีเอสนู้นอยู่
พับเลยจริงๆ กูให้แปดเลยด้วย แบบเนี้ยมึงทำไมไอสัตว์มึงทำไมเยี่ยมมึงทำไมก็กูไอสัตว์มึงอย่างเงี้ยกูทำได้เออ อะไรอะไรเปลี่ยนภาษาครับเปลี่ยนภาษาปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายครับเปลี่ยนภาษาครับ
เอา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 เยี่ยมั่วแล้วมั่วแล้วเยี่ยมั่วมั่วมั่วเอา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 
อันดับแรกเลยครับ อย่าลนครับอย่าลนครับ
ภาษาอะไรครับผมเฮียเก่งอังกฤษอีกเย็ดแม่จบไหนมาวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยเด็กวัดวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ย
อ๋อ วาย อี พวกเจมปี้อะนะ
อ๋อพวกไอ้ไอ้หนูเจมส์เหรอ
อ๋อน้องเจมอะนะ
โอ้อีกแล้ว
พวกไอ้ยี่เหรอ
อย่าไปเลยไอ้เชื่อเลย ไร้สาระอีกแล้ว
ฮะใช่ป่ะครับพวกไอ้ยี่ป่ะครับ
รีบๆมาลงแล้ว
ไว ไอ้ที่ วาย อี ที่กิวโปโปนะไอ้ที่ของว่าโปโปนะ
ไอ้ที่ ที่ชาออนหนีเราอะ
อุ้ยอย่าพูดไอ้ที่เจ็บปวดอย่าพูดเจ็บปวดเจ็บปวดไอ้ที่ออก
กระจอก
ออกออกด้วยเนี่ยออกด้วยเนี่ย
อ๋อที่ไอ้ที่พวกชาออสอะนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ อย่าพูดอย่าพูด
เออที่หนีเราอะ
ไอ้พวกชาออสไอ้ที่เรายิงดิ้นน่ะไอ้เหี้ยที่ยิงดิ้นไปอ่ะ
โอ้ยที่โดน ที่โดนเป็นหมาเลยนะ
ไอ้เหี้ยขนาดโปรเลยเว้ยเหี้ยกูให้โปรเลยนะเว้ยเย็ดแม่ ไอ้สัตว์กูให้โปรแล้วด้วยกูกิวเดียวนะเว้ยเย็ดแม่เอ้ย
ไม่คุณคุณไปขน
ไอ้สัตว์แม่งเรียนไหนมา
คุณคุณไปขนคนมาเทสนี้เลยครับถ้าจะด่ามาเลยครับ
อ่าอ่าอ่าผมอยากทีเอสนี้มากกว่าเพราะว่าทีเอสนู้นไม่ชอบอ่ะแบบพอเข้าไปแล้วเดี๋ยวกลัวเสนียด
เดี๋ยวผมไปคุณก็ยิงนงยิงเน็ตอะไรผมอีกอะ
เสนียดโปรมัน เออไม่เอาดีกว่าเฮียเดี๋ยวเสี่ยงเลยดีกว่า
ผมที่บอร์ดแบนผมรียากอะ
<laughs>
เจ เอ็ม ก็เรียกมานี่สิครับเออเป็นไรอะ แล้วทำไมคุณไม่มีไมค์หรือว่าไงอะ บอกมาตรงๆดีกว่าที่ไม่เปิดอะ ก็เปิดไมค์ดีครับเออถ้าเป็น เจ เอ็ม อ่ะเปิดไมค์ดีครับ คุณอย่ามาซุยเหอะไอสัตว์ อุ้ยขอโทษขอโทษผมพูดไม่เพราะโทษทีครับ
เดี๋ยวนะ
เปิดไมค์เลยครับไม่ต้องกลัวหรอกเพราะผมไม่กัดหรอก
ฉีดวัคซีนแล้วไอ้กุ๊บมึงฉีดยังเดี๋ยวนะ
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีด
อะไรไปเทนนี่อีกแล้ว อะไรวะ
อะไรแล้วพิมพ์อะไรดีซีแล้วขอขวดเหรอวะน่ะอะไรเหี้ยเหรอวะน่ะ
จะไปทำไมอะครับ
โอ้ยเหี้ยว่า
นี่นี่ใช่นี่ปะวะนี่ใช่นี่ปะวะน้องนุกเข็นปลาไอองุ่นดองเซิร์ฟแลนด์บูมอ่ะ
เหี้ยว่า
ใช่ปะ นกเข็นปลาเปล่าไม่รู้นะเราเดามาเพราะว่าขี้ข้าเซิร์ฟนั้นไอ้ขี้ข้าทีเอสนั้นมีอยู่ไม่กี่คนหรอกตีหลักๆอ่ะน้องเจลโลคี้อย่างเงี้ยเออ น้องเจมส์ขี้อย่างเงี้ย
ไม่เมื่อกี้พอเอาพอเอา ที เอส ของ วาย อี มาให้เหี้ยกูเสนียดติดเลยจัด ไอ้กิวโปทั้งหลายโคตรเกลียดเลยใช่ไหมต้องใช้ฝีมือ
กูไม่เข้าหรอก
ไอ้เหี้ยเล่นเกมต้องใช้ฝีมือดิไม่ใช่โปรลมส้นตีนอะไรวะถามหน่อยดิ มึงอยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
ไม่ก็ไม่ถ้าถ้าจะด่าถ้าคุณไม่มีพวกคุณไปตามมาเลยครับเพราะผมไม่ยิงเน็ตคุณหรอก ผมไม่อยากไปไหนอ่ะ กู อาร์ แซด จบมาชื่ออะไรครับ อาร์ แซด อ่ะ
ช้างแม่งไอ้
ฮะ
อ่ะไอ้เหี้ย
ควายไอ้ช้างอยู่ออสตาไอ้ควาย
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
โง่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนละเรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่อัดเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนนะตอนที่อัดคลิปอ่ะกรุณาถ่ายที่พิมพ์ไปด้วยนะเว้ย หรือว่ากูอายเหี้ยแม่งพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เฮ้ยเอ้ยเน็ตแม่
โถที่แท้ก็เป็นแค่เด็กคอยส่องดูว่าใคร
เอ้ยไอชิบหาย
นู่นนี่
อ้าว เอาแล้วครับเริ่มแถะไม่ออกเริ่มด่าอีกแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันคลิปมันออกมาก่อนถ้าคลิปเอาลง YouTube ปั๊บเดี๋ยวกูจะถ่ายเนี่ยไปแล้วก็เดี๋ยวไปกำกับภาพมาใหม่เอาเสียงมาใส่พอ
ใช่หรอก
แม่แม่เอ้ยดูดิ
ถ้าเอ็มเอ็มเงี้ยกว่านี้ถ้าเป็นไอไอช้างจมูกบานอ่ะ มันมันต้องเปิดไมค์เว้ยทำไมค์ดังๆอ่ะอ่าสวัสดีครับผมชอช้างนะครับ
ใช่แล้วก็ เสียงแว้นๆหน่อย
ผมรอช้างครับผมใหญ่ที่สุดมียศใหญ่สุดอะเย็ดแม่เอางั้นได้เอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> กูยศใหญ่สุดใน ที เอส อะ ไม่มีใครกล้ากูหรอกไอ้สัส
ใช่หรอก